งานหินหินแค่ฟังก็รู้ว่ายากแต่ไม่ยากสำหรับตัวจริงแบบผม โรงโม่หินศิลามิตรเจริญเนี่ยสาขาแรกอยู่ที่ราชบุรีเกือบสามสิบปีแล้วคุณพ่อก็เลยขยายมาที่สุพรรณบุรีจนกระทั่งเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วทางผมเนี่ยได้เข้ามาช่วยคุณพ่อ ซึ่งงานทุกอย่างเนี่ยมันเป็นกระบวนการลูกโซ่หน้าเหมืองเนี่ยมีหน้าที่ผลิตหินออกมาเพื่อนำหินลำเลียงเข้ามาที่ตัวโรงโม่ผลิตหินจำหน่ายไปยังลูกค้า รถขุดเนี่ยมันเป็นหัวใจหลัก ถ้ารถขุดดีไม่มีปัญหาทุกอย่างก็ทำงานได้อย่างราบรื่นเราจะทำยังไงให้ต้นทางยังปลายทางเนี่ยมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เราก็มีการขยายปรับปรุง KOMATSU เขาบอกเขามีทีม โอ เอฟ อาร์ เนี่ยเดี๋ยวเขามาดูให้ว่าพื้นที่เราแบบไหนปริมาณหินแค่ไหนเขาก็แอบมากระซิบแล้วว่ามีรุ่นใหม่มา พี ซี ห้าร้อย พี ซี ห้าร้อยเนี่ยตอบโจทย์เรามากที่สุดบุ้งกี่เขาเนี่ย สามจุดห้า คิว ที่เราเซอร์ไพรส์มากที่สุดคือบุ้งกี่ใหญ่รถใหญ่ประหยัดน้ำมันซะอีกทำได้ยังไง แล้วปลายทางอ่ะเวลาตักเนี่ยมันใช้เวลานานจน KOMATSU เองเนี่ยเอารถ ดับเบิลยู เอ สี่เจ็ดศูนย์ เข้ามานำเสนอรุ่นใหม่ด้วยบุ้งกี่ สี่ คิว มันกลายเป็นว่าตอบโจทย์เครื่องเงียบขับสบายตักหินให้ลูกค้าไวขึ้นมันเป็นคู่ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ เราอยากได้ทีมที่เข้ามาดูแลตัวเครื่องจักร KOMATSU เองเนี่ยเขามีทีมช่างอ่ะเหมือนวิ่งเยี่ยมเยียนทุกๆเดือนน่ะคอยเช็คได้ว่าทำงานกี่ชั่วโมงเครื่องจักรเรา overload ไปไหมจอดมากจอดน้อยเนี่ย พี เอ็ม ครบเนี่ยไม่ต้องตามวิ่งมาหาเราก่อนล่วงหน้าแล้วอะไหล่เนี่ยเราใช้อะไหล่แท้ซ่อมเสร็จมีรับประกันด้วยนะคุ้มค่ากว่า KOMATSU ตัวจริงเรื่องรถขุดที่สุดของการบริการ
KOMATSU。